CCT Thinking School เป็นการตอบสนองต่อแนวคิดการจัดการศึกษายุคใหม่ในศตวรรษที่ 21 ซึ่งเน้นสมรรถนะด้านการคิดชั้นสูงให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียนทุกระดับชั้น ให้เป็นพื้นฐานและเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้และมีชีวิตอยู่ในโลกอนาคตได้อย่างมั่นใจ เปลี่ยนวัฒนธรรมการเรียนรู้จากแบบท่องจำเพื่อสอบ เป็นการคิด คิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประยุกต์ใช้เป็น เรียนรู้ต่อด้วยตนเองเป็น แก้ปัญหาปรับปรุงพัฒนาตนเองเป็น มีความฉลาดทั้งทางอารมณ์และสังคม ทำงานในระบบสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นพลเมืองที่รับผิดชอบ และเอื้ออาทรต่อคนอื่นในสังคม พันธกิจการศึกษา สภาคริสตจักรในประเทศไทย จึงจัดให้มีการส่งเสริมการจัดการการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของผู้เรียนในทุกโรงเรียน ที่สังกัดมูลนิธิสภาคริสตจักรในประเทศไทย โดยมีรูปแบบการสอนทักษะกระบวนการคิดของโรงเรียนสังกัดมูลนิธิ เพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ องค์ประกอบของโรงเรียน สอนคิดและฝึกปฏิบัติในการออกแบบการสอนคิดในโรงเรียนของมูลนิธิที่เรียกว่า CCT Thinking School Model โรงเรียนทั้ง 25 แห่ง ได้นำรูปแบบ CCT Thinking School Model ไปดำเนินการบริหารจัดการตามบริบทและความพร้อมของแต่ละโรงเรียน
CCT TS เนี่ยก็จริงๆก็ย่อมาจาก CCT Thinking School นะคะ ก็เริ่มมาเมื่อประมาณปี 2018 นะคะ ท่านเลขาธิการนะคะ คือศาสนาจารย์สยามม่วงศักดิ์เนี่ย สมัยนั้นเนี่ยท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพันธกิจการศึกษา ท่านก็ให้ความสำคัญนะคะ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนที่เน้นกระบวนการคิดมาก ท่านก็ได้รับทราบว่าที่จังหวัดอาคิตะนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาเคยมีปัญหาเรื่องผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แล้วพอเขาใช้อาคิตะโมเดลเนี่ยทำให้ผลสัมฤทธิ์ของเขาเนี่ยอยู่ในระดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่น ก็เลยอยากจะไปดูว่าเขาทำยังไงกัน เราก็ได้ไปเห็นนะคะการจัดการเรียนการสอนนะคะเห็นถึงวิธีการสอนของครู ทุกคนก็ประทับใจค่ะ แล้วเราก็คิดต่อว่าแล้วมันจะเกิดขึ้นในประเทศไทยของเราอย่างไร ก็เลยมาสกัดกันว่าสิ่งที่เราเรียนรู้จากอาคิตะโมเดลเนี่ยมันคืออะไร เราก็รู้ว่าการจัดการเรียนรู้แบบนั้นเนี่ยถ้าในภาษาสากลเนี่ยเขาเรียกว่า collaborative learning คือการเรียนร่วมมือกันเรียนรู้โดยให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน ก็โมเดลนี้ได้ถูกใช้นะคะอธิบายให้กับทุกโรงเรียน เขาก็นำไปใช้นะคะบางโรงเกิดขึ้นชัดเจนแล้วก็สามารถเอาไป apply เป็นโมเดลของตัวเองได้นะคะอย่างเช่นที่โรงเรียนดาราวิทยาลัยก็เขาก็เอาไปปรับเป็นดาราโมเดลอันนั้นก็สามารถที่จะเอาส่งไปในระดับประเทศได้รางวัลเลยในระดับประเทศนะในบางโรงก็อย่างโรงเรียนผดุงราษฎร์หรือโรงเรียนตรังหรือโรงเรียนวัฒนาอีกเหมือนกันนะคะก็ทำได้อย่างดีมากรวมถึงโรงเรียนอื่นด้วยนะคะก็อันนี้จะมีความเป็นตัวของตัวเอง
หลังจากที่เราได้รับการอบรมแล้วก็ได้กลับมาโรงเรียน โรงเรียนก็ มีขบวนการที่จะขับเคลื่อน CCT Thinking เข้าสู่การปฏิบัติของคุณครู โดยการที่เราจะต้องให้ความรู้แก่คุณครูว่า CCT Thinking คืออะไร และมีความจำเป็นอย่างไรที่จะให้คุณครูเนี่ยได้ปฏิบัติ โดยการจัดรูปแบบกิจกรรมต่างๆ ให้มันสอดคล้องกับ CCT หรือมีการพัฒนาในเรื่องของการวัดผลประเมินผลนะในรูปแบบของ CCT หรือมีส่งเสริมทักษะกระบวนการคิด กระบวนการคิดนี้หมายถึงกระบวนการคิดของคุณครูด้วย และครูก็สามารถที่จะถ่ายทอดกระบวนการคิดให้กับนักเรียนด้วย
ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะก็เป็น จริงๆแล้วจะใช้ได้เรื่องที่สามารถที่จะไปกับชีวิตประจำวันได้อย่างเช่น เรื่องของดอกเบี้ยอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องของการใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เด็กๆก็สามารถที่จะหาแหล่งข้อมูลแล้วก็เอามาประกอบกับการเรียนรู้ของเขาได้เป็นกระบวนการสอนที่พัฒนาเด็กแล้วก็ให้เด็กได้เห็นคุณค่าของตนเองได้พัฒนาศักยภาพได้อย่างเต็มที่แล้วก็ แทนที่คุณครูเนี่ยจะมาสอนโดยที่เราเป็นคนให้ความรู้แต่ว่าในมุมมองนี้เรามองกลับก็คือเราได้เห็นคุณค่าของเขาให้เขาได้ มีส่วนร่วมในการที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันด้วยค่ะในการเรียนนะคะในแต่ละครั้งก็คือ เราจะต้องมีประเด็นคำถามที่กระตุ้นความคิดของเด็กอะค่ะมันทำให้เด็กเนี่ยเขาสามารถที่จะคิดอะไรได้หลายอย่างแทนที่วันหนึ่งที่เราเดินเข้าห้องไปแล้วเราบอกเด็กว่าวันนี้เราจะสอนเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เด็กรู้สึกว่าตอนนี้ฉันก็ปิดไปแล้วเด็กก็ปิดความคิดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะจน วันนี้พอเราได้ใช้กระบวนการนี้ค่ะมันทำให้เราเห็นว่า สิ่งที่เรากำลังเดินมาตอนนี้ค่ะ มันทันกับสิ่งที่เด็กเขากำลังเผชิญอยู่กับตอนนี้เด็กเขาไม่ชอบแล้วค่ะกับการที่คุณครูเดินเข้ามาแล้วสอนเด็กเขาชอบกับการที่เขาได้เป็นคนที่อยากรู้ว่าเขาอยากเรียนอะไร
สิ่งหนึ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือว่า โรงเรียนของเราเนี่ยได้รับรางวัลของ TFE ก็ย่อมาจาก Team for Education และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผลการสอบ O-NET คะแนนเฉลี่ยเนี่ยโรงเรียนของเราเนี่ยได้สูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ อันนี้ก็คือผลจากการที่เราทำในโมเดลของ CCT Thinking เนี่ยมาใช้พัฒนานักเรียนจนประสบความสำเร็จ
โรงเรียนดาราวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนที่ได้นำ CCT Thinking School มาปรับใช้เป็น Dara Thinking Model ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่จะช่วยส่งเสริมกระบวนการคิดให้กับนักเรียน
ที่เราได้ไปอบรมมานะคะมาใช้ที่โรงเรียนดาราวิไลนั้นเนี่ยเราได้มาดำเนินการในเรื่องของรูปแบบในดารา Thinking Model เนื่องจากว่าโรงเรียนดาราวิไลเนี่ยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในเรื่องของการพัฒนาสมองอยู่แล้วนะคะจากการที่เราไปอบรมของ CCT Thinking Model มานั้นเนี่ย ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนตามกระบวนการที่เราไปอบรมมาทำให้โรงเรียนดาราวิไลเนี่ยเกิดผลได้อย่างชัดเจนในเรื่องของการกล้าแสดงออกของเด็กนักเรียนนะคะซึ่งเป็นการยกผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียนด้วยนะคะเนื่องจากว่าการจัดการเรียนการสอนตรงนี้จะเห็นว่าเด็กนักเรียนมีพัฒนาการในการกล้าที่จะพูดกล้าที่จะออกความคิดเห็นกล้าในการตัดสินใจนะคะแล้วกล้าที่จะนำเสนอนะคะในรูปแบบของการคิดเดี่ยวคิดคู่แล้วก็คิดกลุ่มนะคะแล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกันมีความเป็นหลักประชาธิปไตยในส่วนของครูเองก็มีความชัดเจนในเรื่องของการจัดกิจกรรมนะคะเพื่อที่จะ ให้นักเรียนมีความถนัดในเรื่องของการคิดมากขึ้นนะคะโดยคุณครูมีความอดทนที่จะรอคำตอบจากนักเรียนเป็นส่วนใหญ่แล้วคุณครูเมื่อมีการวางตัวเป็นเหมือนกับนวัตกรนะคะมันก็เลยทำให้เกิดนวัตกรรมขึ้นในโรงเรียนดาราวิทยาลัยค่ะ
ฝากไว้นิดนึงก็แล้วกันนะคะว่า ในแวดวงการศึกษานะคะไม่ว่าเราจะคิดโมเดลหรือเราจะมีงานวิจัยที่ดีน่าสนใจขนาดไหนนะคะแต่ถ้าโรงเรียนไม่รับไปทำหรือผู้บริหารเนี่ยไม่เอาจริงเอาจังนะคะในการที่จะยกระดับคุณภาพตรงนั้นเนี่ยโมเดลหรืองานวิจัยหรือสิ่งที่เราคิดก็คงจะสูญเปล่าแต่ถ้ามีใจผู้บริหาร ตั้งอกตั้งใจไม่ได้ด้วยวิธีนี้ก็เอาด้วยวิธีอื่น คือค้นหาวิธีการที่จะนำไปลงให้เกิดผลให้ได้ดิฉันเชื่อว่านวัตกรรมเกิดขึ้นในโรงเรียนของท่านแน่นอน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ทราบด้วยความยินดีว่าใน CCTTS Model เนี่ยก็ทำให้หลายโรงเนี่ยผ่านการประเมินของสมศ.เพราะว่าถือเป็นนวัตกรรมของโรงเรียน เราก็พูดได้เต็มปากว่าเกิดจากผลงานของครูและผู้บริหารของโรงเรียนจริงๆค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ